เรียนสอบถามว่า ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป ได้ยินประโยคนี้ทีไรรู้สึกว่าโลกนี้ชักไม่น่าอยู่เอาเสียเลย ลูกควรมีสัมมาทิฏฐิเรื่องนี้อย่างไรคะ อาการที่บอกว่ารู้ฟังว่าทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป คุณฟังแล้วก็รู้สึกว่าแม่โลกนี้ไม่น่าอยู่ แสดงอาการในจิตได้สองใน นัยยะหนึ่งก็คือ มันคงมีโลกที่น่าอยู่มากกว่านี้ นัยยะหนึ่ง แม่โลกนี้ไม่น่าอยู่ ก็จะหาโลกอื่นอยู่แหละ มันไม่มีหรอกโลกไหนมันก็คือ คำว่าทุกข์ อยู่ในจิตวิญญาณมนุษย์ คุณไปเกิดที่ไหนคุณก็เอาจิตวิญญาณของคุณไปเกิดในโลกนั้นทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นคุณก็ หนีไม่ได้ หนีไม่ได้ เพราะอีกนัยยะหนึ่ง อีกนัยยะหนึ่ง อันนี้ มันจะไม่รู้สึกว่า ไม่น่าอยู่ซะเต็มรูป คำว่าไม่น่าอยู่ ซะเต็มรูปอย่างที่คุณบอกว่าแม่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์นั้นตั้งอยู่ทุกข์นั้นดับไปนี่ไม่น่าอยู่เลย รู้สึกเต็มรูปอย่างนั้นใช่ไหมมันก็ ยิ่งเอาทุกข์ทับถมตน แต่ถ้าเผื่อว่าอีกนัยยะหนึ่งไม่ต้องไปนึกถึงขนาดนั้น ศึกษาธรรมะ ปฏิบัติให้ดี ความละหน่ายคลาย ไม่ยึด ก็ต้องให้เห็นได้ว่า ถ้าเราไม่น่าอยู่มันมีทางออกที่จะอยู่หรือไม่อยู่ อย่างไรอันนี้เป็นปรมัตถ์หรือเป็นอภิธรรม คุณก็ต้องมาทำใจ ในใจ ทำจิตของคุณให้เข้าใจลึกซึ้งขึ้นไป ชัดเจนขึ้นไปว่าอ๋อ เรายังอึดอัดยัง ทรมานหรือว่าอึดอัดไม่ทุกข์ไม่น่าอยู่มันมีเชิงที่อกุศลบ้าง เราก็จะได้เห็นอย่างปัญญา อย่างชัดเจนว่าอ๋อ ถ้าเผื่อว่าเราเองไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่มีอุปทาน เข้าใจง่ายๆในพยัญชนะง่ายๆสองคำ นะ ก่อนอื่นก็คือ มันมีโลกกับอัตตา สองอย่าง อยู่ในโลกและไอ้สิ่งที่อยู่ในโลกก็คืออัตตาที่อยู่ในโลก เพราะโลกนี้ก็ไม่ต้องไปพูดเขาถ้าเป็นโลกของจิตวิญญาณไปเชื่อมสัมพันธ์กับอัตตา เราก็มาแก้ไขอัตตา แต่โลกที่มันเป็น วัตถุที่มันเป็นสิ่งที่หมุนวน โลกที่หมุนวน ก็คืออาการอย่างหนึ่งของความว่าโลกความเป็นโลก โลกที่เป็นลูกโลกวัตถุ นั่นก็อย่างหนึ่ง เราไม่ต้องไปเกี่ยวข้องมันลูกโลกอย่างนั้น การหมุนวน จะเข้ามาสู่ปรมัตถ์บ้าง คือวนเกิดวนตายอยู่ในโลก เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนให้รู้จักการเป็นอยู่ของอัตตาหรือจิตวิญญาณ มาศึกษาธรรมะปรมัตถ์สรุปอีกที แล้วเราจะเข้าใจว่าอ๋อเกิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จนกระทั่งคุณจบกิจ เป็นอรหันต์ได้ สรุปง่ายๆก่อน เมื่อเป็นอรหันต์คุณก็จะ ไม่มีความอึดอัดไม่มีความเหนื่อยหน่ายไม่มีความเป็นอะไร คุณอยากจะอยู่ต่อ ก็มีให้อยู่ แล้วคุณจะรู้เองว่าคุณจะอยู่ไปสูงสุดได้เท่าไหร่ สูงสุดก็เป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นมาในโลกในมหาจักรวาลเท่านั้นนะ ถ้าคุณไม่อยู่ คุณจะปรินิพพานไปเมื่อไหร่ ก็ไม่มีอึดอัด ไม่มีเหนื่อยหน่าย ไม่มีเหนื่อยหน่ายที่เป็นกิเลสที่เป็นเรื่อง ทุกข์ นะที่เป็นเรื่องทุกข์เรื่องอะไร มันจะมีแต่เรื่อง ดีๆสมบูรณ์แบบของอารมณ์ สมบูรณ์แบบของอารมณ์ ก็ขยายความประมาณนี้กันละกันนะ